เป็นลูกตั้งเตะนะครับของทางฝั่ง รวมเพื่อนตำรวจครับ ฟุตบอลการกุศลนะครับรายการคริสต์มาสคัพครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ของโรงเรียนเทศกาลคริสต์มาสโรงเรียนพระวันศึกษาครับ ตรงนี้ตัดเข้ามาโอ้โห ตรงนี้ ชนเสานะครับ เข้าทำสวยนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้ประตูขึ้นนำครับตำรวจ หยอดมาลูกนี้โอ้ไม่ผ่านยังอยู่ที่พี่แม็กโอ้โหตำรวจก็เร็วครับ ตัดได้อยู่ทางตำรวจตำรวจตอนนี้ผมบุกขึ้นมา ออก โอ้โหเธอถูกโต้กลับขึ้นมาทางนี้พยัคฆ์พี่แม็ก หมอแป๊กหมอแป๊กให้กับโจ โจมาทางฝั่งขวาหยอดมาลูกนี้โอ้ยครับไม่ทันครับนิดเดียว ยาวขึ้นมา ตำรวจยังอยู่ที่ดาบเสือโอ้ยังโอ้ไม่ผ่านเป็นบอลของตำรวจครับ ดาบหนึ่ง ผมมาสั้นๆตรงนี้พลิกมาเข้าซ้ายยังไม่ผ่านพยัคฆ์บิดยังมาไงจังหวะโอ้โหโจครับตามมาจิ้มออกไปก่อน เกือบไปครับจังหวะนี้ ตรงนี้จิ้มไม่ได้ก่อนเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งตำรวจเอายังไม่ออกออกไปครับเป็นบอลของตำรวจครับ เข้ามาไม่ผ่าน ดาบหนึ่งจะจะจ้องอยู่ลูกนี้ โอ้โหเป็นลูกแฮนด์บอลซะก่อนครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ สูสีครับคู่นี้ แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับทีมที่ได้รางวัลคะแนนมากที่สุดจะเป็นแชมป์นะครับ ถ้วยรางวัลจะมีแค่ใบเดียวนะครับ ถ้วยการแข่งขันจะได้สนุกขึ้นนะครับ ยิงลูกนี้โอ้โห เฉียดคานไปนิดเดียวครับ ตำรวจครับตั้งเกมขึ้นมา หยอดมาไม่ผ่านพยัคฆ์มีโอ้โหลูกนี้ยังได้ที่ตำรวจดาบหนึ่งจะพลิกหนี โจจะไปทางแคบไม่ผ่านโนต โนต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 ไหลมาลูกนี้โอ้ยโดนตัดไปก่อนดาบหนึ่งเป็นบอลของตำรวจครับ ลงมายังอยู่ที่ตำรวจ ตามตามหนีไม่ได้โนต ตามอีกครั้ง ยัดมาให้พี่แม็กสวยโอ้นี้พี่แม็กพี่แม็กจะไปจังหวะสุดท้ายโอ้โหโดนพี่เทิด บังทางไว้ดีครับโอ้ยครับ สกัดที่บอลครับ ยังไม่พ้นอันตรายหนีไม่ได้โจครับยังเหนียวโจตั้งกล้องจะยิง โอ้ครับกำลังสนุกครับเครื่องกำลังร้อนครับ โดดโดดโอ้ยจังหวะสุดท้ายครับ เอาเข้าทางตรงนี้โอ้ย โอ้สูสีครับ เริ่มมีจังหวะกันมากขึ้นครับ หลังจากเครื่องร้อนครับร่างกายก็อบวอร์มได้ที่แล้ว เป็นลูกทุ่มนะครับบอล เป็นลูกทุ่มของทางฝั่ง พยัคฆ์บิดนะครับ เป็นลูกทุ่มนะครับ ผมสั้นๆมาให้กับพี่แม็กพี่แม็ก คืนมา เปิดปิดแม็กบอลโจกลองยิงลูกนี้ ถึงมือผู้รักษาประตูของตำรวจ หยอดมาลูกนี้ดาบเจนโอ้ยโมสุด ไม่ถึงบอลครับบอลมาสูงครับลูกนี้หลุดมาโน้ตลองยิงลูกนี้ โอ้ครับเริ่มมีจังหวะสวยๆครับ เกิดขึ้นครับ ถึงเวลาแรกครับ ยาวขึ้นมาหน้าประตูครับลูกนี้ใช้ลูกโยนยาวยังไม่ผ่านตำรวจอีกครั้งโตกลับขึ้นไป โอ้ออกหลังไปครับ บอลยู มาให้กับตั้มสวยครับจังหวะนี้ตั้มเข้าขวาจะได้ยิงไหมล็อกขึ้นมาล็อกเข้าขวาอีกครั้ง ยังไม่ได้ยิงให้กับหมอแป๊กเข้าซ้ายโอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตู อยู่ตำแหน่งได้ดีครับ ยังไม่พลาดครับ พี่แม็กโอ้โหเข้าไปกดดันเลยพี่แม็ก บอลของตำรวจครับดาบหนึ่ง ขึ้นมา ตรงนี้โอ้มีโอกาสบอลเล่นะครับ ยัดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านอยู่ที่พี่แม็ก ยังได้อยู่ดับพี่เทิดพี่เทิดยิงลูกนี้ โจ ออกไปก่อนครับ ผมยัดมาโอ้ยโมสกัดไม่ได้ครับพยัคฆ์บิด รายการนี้แข่งเจ็ดคนนะครับเนื่องจากว่าถ้าแข่งสนามใหญ่แล้วจัดการลำบากนะครับ โด่งยาวขึ้นมาลูกนี้ยังไงยังยังไม่ปลอดภัยผู้รักษาประตูโอ้โหออกไปก่อนครับ โอ้ได้ลุ้นกันสนุกครับจังหวะนี้ ดาบหนึ่ง ยัดเข้ามาไม่ผ่านยังอยู่ที่ตำรวจตำรวจ เป็นบอลของทางตำรวจครับ ตำรวจครับได้ทุ่มเข้าไปอีกครั้ง ดาบหนึ่ง ผมมาลูกนี้โอ้หลุดมาโอ้ลูกนี้โอ้ยติดมาเข้าทางแล้วครับ ไปโดนเข่าซะก่อนครับจังหวะสุดท้าย ผมเป็นของพยัคฆ์บิดครับ หยอดมาลูกนี้ให้กับโน้ต โน้ตติดมาพี่แม็กพี่แม็กติดมาโอ้ลูกนี้ย้อนหลังยังได้บอล ตั้มเข้าซ้ายเข้าซ้ายยังยังไม่ยิง โอ้ยังมาสุดท้าย ไม่ได้ประตูครับไม่ให้เข้ากรอบแล้วครับโดนสกัดไว้ก่อนครับ โอ้โหลูกนี้ยัง เคลียร์มาได้เอากลับมาสวยครับโอ้ดาบเจ็ดจะไปลูกนี้โดนสกัดไว้ก่อนครับ ผมมาโอ้โหตัดมาได้ครับพยัคฆ์บิดพยัคฆ์บิดมาสวยลูกนี้ตั้ม ให้กับพี่แม็กพี่แม็กชิงไปให้พี่แม็กจะไปโอ้โหไม่ผ่านครับ ดาบหนึ่งครับช่วยสกัดไว้ก่อน โอ้ที่โน้ต ผมมาสั้นๆให้กับตั้มเคลียร์มาได้ระวังครับจังหวะกลางอากาศโอ้โหลูกนี้ เขาขวายิงลูกนี้โอ้โห สกัดไม่ได้ครับทางตำรวจนะครับ รายการนี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นทุกวัยนะครับตั้งแต่สามสิบขึ้นไปนะครับ สามสิบ สามสิบสี่ก็หนึ่งท่านนะครับ สามห้า สามเก้า หนึ่งท่านครับ สี่สิบก็ปีขึ้นไปก็สามท่านนะครับแล้วก็ห้าสิบเอ็ดนะครับขึ้นไปอีกหนึ่งท่านนะครับ ครบทุกวัยนะครับทำงานนะครับ ไหลมาลูกนี้โจเข้าทางยิงดาบสองโอ้โห โอ้ยผู้รักษาประตูก็หมดปัญญาครับลูกนี้บังมิดเลยนะครับ ทะลุช่องไป เบียดเสาครับโอ้ยตรงนี้ เหลืออยู่ช่องเดียวครับ โอ้ขึ้นนำครับทางฝั่งพยัคฆ์บิดครับช่วงเวลาครึ่งเวลาแรกครับ ครับเกมก็ยังมีเวลาอีกเยอะครับทั้งสองทีมนะครับ สกอร์ก็ยังไม่ขาดครับแค่ลูกเดียวนะครับ โอ้ยนาทีบาปครับ นาทีบาปนะครับนี่ จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ